สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมารีวิวอิทาจิจาก Anime World Tower Defense กันนะครับ มาอย่างแรกเลยก็เรื่อง stat ของอิทาจิผมนะ อิทาจิ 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 อยู่ไหนวะ นี่นะครับผม แต่อิทาจิของผมก็ Attack หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะ หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คอย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความสามารถของอิทาจิก็คือ Random นะครับ ส่วน เอ่อ Leader คือจักระมาสเตอร์นะครับ ตัว Attack สิบห้า ร้อย ร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระยะอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อิทาจิไม่มี Blessing นะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับอิทาจินะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาเป็น เอ่อ All for One ไปด้วยนะ เพราะว่าอิทาจิเป็น villain นะครับ ก็เลยใช้ buff villain เนาะ ไปดูในเกมเลยครับผมว่าอิทาจิเป็นยังไง โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ๋อ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงผมยังไม่ได้บอกตอนเมื่อกี้เนาะ ก็คือเกมอัปเดตวันที่ สิบเจ็ด นี้นะครับ ที่กำลังจะถึงนี้นะครับผม ก็คือวันอาทิตย์นะครับ ใช่ไหม วันที่ สิบเจ็ด ถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะวันที่ สิบเจ็ด นะครับผม เกมจะอัปเดตละ ส่วน trailer ก็ไปดูกันใน Discord ของทาง Anime World ได้เลยนะครับ ว่า trailer เป็นยังไงเนาะ มีหลายตัวที่รับรองว่าน่าจะชอบกัน ซึ่งก็มีตัวที่ผมชอบอยู่ประมาณ สองสาม ตัวแล้วครับผมใน trailer อันใหม่ที่ปล่อยมานะ ก็สามารถไปดูกันได้ว่ามีตัวอะไรกันบ้าง จะได้ไปเก็บ damage รอกันนะครับผม โอเคมา ส่วนเข้าเรื่องของเรากันดีกว่า ก็คืออิทาจินะครับ อิทาจิเป็น unit ที่วางพื้นนะครับ วางได้ทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ประมาณนี้ครับผม ส่วนวางตัวแรกไปแล้วนะครับผม วางขั้นแรกไปแล้วก็จะประมาณนี้ครับผม ตีติด random ตั้งแต่ขั้นแรกเลยนะครับ damage หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ ระยะ สามสิบหก ตี หก วินะครับ แล้วก็ เอ่อ ตีเป็นครึ่งวงกลมนะครับผม ใหญ่จังวะ มัน แล้วมัน ทำไม ทำไมมันไม่ฟูไปเลยวะ โอเคครับผม มาดู เอฟเฟกต์ อิทาจิกันดีกว่า ก็ เอฟเฟกต์ ตัวละครก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม แดงๆเนาะ ถ้าออก ออกมาเป็นแบบ เป็น blessing ให้เราน่าจะเท่อยู่นะ เป็นออร่าแดงๆดำๆ ก็พี่แกจะแบบทำหน้าแบบ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับผม ก็มา มาดูเลยว่าท่าเป็นยังไงนะครับ มอนเลือดหนึ่งหมื่นเนาะ อ๋อ เป็นเสกซูซาโนะโอะออกมาแล้วครับผม แล้วก็เอามาทุบนะ เสกแค่มือ เดี๋ยวเลือดสักห้าหมื่นแล้วกัน ซึ่งตี random ของอิทาจิครับผมก็จะเป็น random ตีติดไฟนะ นี่นะครับผม ติด flame เป็น flame สองนะครับ อ้าวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมกดอัพ <laughs> ขอโทษด้วยครับผม วันนี้วันนี้เจ็ดโมงแล้วนะ ยังไม่ได้นอนเลยครับ ค่อนข้างที่จะ มีอาการ เบลอๆ ดูกันต่อนะครับ นี่นะครับผม มีตีติด flame สองนะครับ แล้วก็มีตีติด Black Flame นะครับ ประมาณนี้ คือไฟดำนั่นแหละ แล้วก็ตีติด flame หนึ่งด้วยนะครับผม ไอ้ที่บอกว่าตี random อ่ะก็คือ random ที่จะติดนะครับผม ไม่ใช่ random เกี่ยวกับ เอ่อ ท่าโจมตีของอิทาจิหรือยังไง อ๋อ กดอัพอีกแล้ว โอ๊ย เบลอแล้ว อัดคลิปนี้เสร็จผมจะไปนอนแล้วครับผม ไม่ไหวแล้ว กดอัพไปสองรอบไปเนี่ย อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผม มีโอกาสติดอยู่นะ Black Flame นะครับผม แล้วก็ Black Flame จะติดเรื่อยๆนะครับผม จนกว่ามอนจะตายนะครับ น่าจะใช่นะ ที่ผมจำไม่ผิดนะ Black Flame จะติดไปเรื่อยๆเลยนะครับผม แต่มันจะทำ damage ช้ากว่าไฟปกตินะครับ ติดไปเรื่อยๆเลยยังติดอยู่นั่นแหละ มันตายไปแล้วครับผม ประมาณนี้ครับ ต่อไปก็อัพขั้นที่สองนะครับผม โอ้ย ง่วง อัพขั้นที่สองนะครับ ผมใช้เงิน สี่พันห้าร้อย นะครับ damage บวกขึ้นมา หกพันห้าร้อย นะครับ เอ้ย อัพขั้นที่หนึ่งสิ อัพขั้นที่สองอะไรล่ะ อัพขั้นที่หนึ่งที่ผมใช้เงิน สี่พันห้าร้อย นะครับ damage บวกขึ้นมา หกพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ระยะบวกให้อีกสองนะครับ ต่อไปอัพขั้นที่สองนะครับ ผมใช้เงิน ห้าพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ damage บวกให้ หนึ่งหมื่นสี่พันสามสิบสาม นะครับ ระยะบวกให้อีกสี่ ต่อไปอัพขั้นที่สามนะครับ ผมเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีแล้วนะครับ แล้วก็ใช้เงิน หกพันห้าร้อย นะครับ damage บวกให้ สองหมื่นหนึ่งพันห้าสิบ นะครับ แล้วก็ระยะบวกให้อีก ยี่สิบเอ็ด นะครับ อ๋อ เปลี่ยนรูปแบบการโจมตีเป็นทรงกลมแล้วนะครับ วงใหญ่ใช้ได้เลย ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไง เดี๋ยวขอเพิ่มเลือดมอนกัน หนึ่งแสนจัดไป ปลาดาวกระจายนะครับผม ปึ๊บ ปลาดาวกระจาย ประมาณนี้ผมดาวกระจายปลาติดไฟด้วย ก็จะสุ่มติดเป็น Black Flame นะครับ แล้วก็ติดไฟ น่าจะอย่างนี้หมดนะ นี่นะครับผม ติด flame หนึ่งเนาะ แล้วถ้าเกิดปลาอีกก็จะสุ่มติดเป็น Black Flame มา ก็ประมาณนี้ครับผม อิทาจิ นี่นะครับผมสำหรับอิทาจิก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปอัพขั้นที่สี่ครับผมใช้เงิน เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ damage บวกให้ สองหมื่นแปดพันหกสิบเจ็ด นะครับ ระยะบวกให้อีกหก ต่อไปอัพขั้นที่ห้าครับผมใช้เงิน แปดพันห้าร้อย นะครับ damage บวกให้ สามหมื่นห้าพันแปดสิบสี่ นะครับผม แล้วก็ระยะบวกให้อีกหกนะครับ ต่อไปอัพขั้นที่หกนะครับผมใช้เงิน เก้าพันห้าร้อย นะครับ เป็นรูปแบบการโจมตีด้วยเนาะ แล้วก็ damage บวกให้ สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ ระยะบวกให้อีกหก แล้วก็ cooldown บวกให้อีกหนึ่งนะ โอเค เป็นวงใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับผม มาดูว่าท่าจะเป็นยังไง โอ้ อมาเทระสึนะครับผม เสียงอีกาอย่างดังเลย ประมาณนี้นะครับผม อย่างเท่เลย เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ผม แล้วก็ติด Black Flame นะครับ อ๋อ โอเค ตอนแรกผมนึกว่าขั้นนี้จะไม่มีสุ่มติด flame ธรรมดา ก็มีนะครับผม ติด flame ธรรมดาด้วยนะครับ ก็นั่นแหละ มันคือ random อ้อ แล้วก็ตีแอร์แล้วนะครับผม ผมเพิ่งสังเกตเนาะ ตีแอร์ตั้งแต่ขั้นไหนเนี่ย ขั้นเจ็ดเลยไหม เริ่มตีแอร์ได้ตั้งแต่ขั้นเจ็ดจริงๆด้วยครับผม ไม่ขั้นหกนะครับ เอาขั้นหกมานะครับ เปลี่ยนเป็นขั้นหกก็ตีแอร์แล้วนะครับผม ไปงั้นเราไปดูกันต่อเลยดีกว่าเนาะ ต่อไปครับผม อัพขั้นที่เจ็ดนะครับผมใช้เงิน หมื่นห้าร้อย นะครับ แล้วก็ damage บวกให้ สี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบแปด นะครับผม ระยะบวกให้อีกหกครับ ต่อไปอัพขั้นที่แปดครับผมใช้เงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ damage บวกให้ ห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ ระยะบวกให้อีกหกครับ ต่อไปอัพขั้นที่เก้าแล้วนะครับผม น่าจะขั้นสุดท้ายแล้วหรือเปล่า ใช้เงิน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ damage บวกให้หก หกพันอะไร หกหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะครับผม ระยะบวกให้อีกหก แล้วก็ full cooldown นะครับผม บวกให้อีกสอง แล้วก็กลายเป็น Full เอ โอ อี นะครับ อ่า ขั้นสุดท้ายจริงด้วย นี่ครับผมกลายเป็นตี Full เอ โอ อี แล้วนะครับผม ทั้งวง ก็ stat ของอิทาจิคร่าวๆก็คือ เมื่ออัพตันนะครับผม ก็จะได้ damage สามแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับ ระยะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กับ cooldown เก้า วินะครับผม วางได้ทั้งหมด สาม ตัวนะ ก็จะตีเป็น เสกซูซาโนโอะออกมาตีนะครับผม ตีเก้าวินานใช้ได้เลย ประมาณนี้นะครับผม เสกซูซาโนโอะออกมาตีนะครับ ตีเป็น Full เอ โอ อี นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม สำหรับอินทจินะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมา buff กันเลยดีกว่าว่าจะสุดโหดแค่ไหนนะครับผม อย่างแรกเลยคือเอาระยะไปก่อนเลย จาก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับ ระยะ ถือว่ากว้างใช้ได้เลย ถ้าเกิดเราวางดีๆ ก็คือวางตรงนี้ ก็จะคุมได้ทั้ง map เลยนะ เกือบทั้ง map นะครับผม ประมาณนี้ ต่อไปก็เดี๋ยวเป็น buff ไอก่อนนะครับ นะครับผม Idle ปึ๊บ buff damage Idle เข้าไปครับผม จากตอนแรก สามแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับ กลายเป็น เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็ buff All for One เข้าไปด้วย นี่นะครับผม จะเป็น เจ็ดแสนเก้า เอ๊ะ หรือเปล่า รอแป๊บนึงนะครับผม รอ buff มันรีก่อน กลายเป็น หนึ่งล้านนะครับผม หนึ่งล้านก็อีก ห้าหมื่น ประมาณนี้นะครับผม damage หนึ่งล้านเนี่ยคุณ อิทจิ อิทจิ damage หนึ่งล้าน ตีติดไฟ ตี full อีจะตีเก้าวินะครับผม ข้อเสียคือตีเก้าวินี่แหละเนาะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับอิทจินะครับ แล้วก็ยังไม่หมดนะ เดี๋ยวเราจะ เอ่อ ขายไอออกนะครับผม เราให้ buff หายไปแป๊บหนึ่ง เราจะ buff นารูโตะให้แทนนะครับ เพราะว่าอิทจิเป็นนินจานะครับผม ใช้นารูโตะ buff ได้นะ ได้ buff แรงขึ้นมากกว่าเดิม รอ buff ไอหายแป๊บหนึ่งนะครับ ขอเร่ง speed เลยแล้วกัน โอเค buff ไอหายไปแล้วนะครับผม มาดูกันว่า ถ้าเรา buff นารูโตะไปแล้ว damage อิทจิจะกลายเป็นเท่าไหร่นะครับผม กดปึ๊บ นี่นะครับผม กลายเป็นล้านสี่ครับผม หนึ่งล้านสี่แสนนะครับสำหรับอิทจิวางได้ทั้งหมดสามตัวนะครับผม แล้ว Full เอ อี ตีแอร์ด้วยนะ ถ้าสีแดงที่ว่าดีใช้ได้อีกตัวหนึ่งเลยนะครับผม ล้านสี่ ประมาณนี้ครับผมนะ สำหรับนารูโตะนะ ทำไมไม่นี่วะ นี่ครับผม ล้านสี่นะ ประมาณนี้ครับผม สำหรับเอิร์ดเอานารูโตะมา buff ด้วยนะ เอจีก็จะได้ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ เอ่อ ติดไอ้ Black Flame แต่ผมไม่แน่ใจว่า Black Flame มันคำนวณ damage ยังไงนะ ประมาณนี้ครับผมนะ ล้านสี่ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผม หมดแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาไล่ทยอยลงตัวที่เหลือที่ยังไม่ได้ลงให้นะครับผม สำหรับไออัปเดตนารูโตะอันนี้นะครับ เพราะว่าวันอาทิตย์ ก็จะอัปเดตหน้าแล้วนะครับ เลยมาทยอยลงคลิปให้เนาะ แล้วก็ไอ map เอ่อ map ไอไม่ต่อสู้อ่ะ อันนั้นอ่ะ ก็เดี๋ยวจะทำลงให้เหมือนกันนะ ผมรอก่อนเนาะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ เหมือนอาการจะไม่สบายจะกลับมาอีกครับผมนะ เฮ้ย เป็นไข้ง่ายจริงๆเลย แต่คลิปนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ครับผม จะไม่ไหวแล้ว เบลอหมดแล้วเนี่ย ตอนนั่งตัดอาจจะมีส่วนใดส่วนหนึ่งหายนะครับผม ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ถ้าเกิดผมลืมพูดอะไรไปหรืออะไรไปก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปนอนก่อนแล้วกันนะครับผม บ๊ายบายครับ